สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ สูตรใหม่นะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาลงสูตรให้แล้วเลือกไม่ถูกนะครับสูตรไม่เข้านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลงให้เนี่ยสูตรใหม่เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพัน บวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งจะมีตัวเลขสองตัวนะครับมาดูสถิติงวดแรกนะครับ งวดแรกสูตรคำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสี่เจ็ดนะครับ งวดแรกในเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่เจ็ด สี่บวกเจ็ดจะได้สิบเอ็ดก็คือแต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งก็จะเข้าในตัวแรกนี่นะครับ มีตัวเลขเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้หนึ่งกับสองตัวเดิม เลขท้ายสองตัวล่างออกเก้า สองนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดแต้มหนึ่งนะครับ เข้าเลขหนึ่ง สูตรคำนวณก็มีเป็นร้อยๆสูตรนะครับบางครั้งมันก็ยากที่เราจะรู้ว่ามันจะออกสูตรไหนนะครับบางครั้งสูตรที่ผมเลือกมาลงให้ท่านผู้ชมดูบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสูตรไหนไม่เข้าก็ต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนกันนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้แปดกับเก้า เลขท้ายสองตัวล่างออกแปดศูนย์แต้มแปดนะครับ เข้าเลขแปด งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกเบิ้ลห้าห้าแต้มศูนย์นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งตัวเดิม เลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดสามแต้มสิบแต้มแต้มศูนย์นะครับเจ็ดบวกสามได้สิบแต้มศูนย์ อยู่แถวหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เจ็ดกับแปด เลขท้ายสองตัวล่างออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปดแต้มแปด ขยับมาออกตัวท้ายนะครับ งวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างนะครับมันออกเจ็ดหนึ่งในแต้มรวมคำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแต้มแปด เข้าฝั่งข้างท้ายสองงวดติด งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกหกห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดแต้มหนึ่ง หลังจากเข้าแถวหน้ามาสี่ห้างวดเดี๋ยวนี้ก็ ขยับมาเป็นแถวแถวหลังนะครับสามงวดรวด งวดถัดมาสูตรคำนวณได้แปดกับเก้าเลขท้ายสองตัวล่างออกเบิ้ลเก้าเก้าแต้มแปดนะครับ ก็สลับกันนะครับข้างหน้าบ้างข้างท้ายบ้างนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับ เลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์เก้าแต้มเก้านะครับ มาดูงวดถัดมาสูตรคำนวณได้สามกับสี่ เลขท้ายสองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับสามศูนย์แต้มสาม เข้าที่ตัวแรก มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้หกกับเจ็ด เลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ดแต้มเจ็ด อ่าเดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมว่าสูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรใหม่จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ลืมเขียนไว้เอาเอาใบเก่านี้ก็แล้วกันนะครับ หลักแสนนะครับหลัก หลักแสนนะผมเขียนไว้ข้างบนแล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนกัน แสนบวกพันนะครับหลักแสน บวกหลักพัน บวกหลักสิบล่างสองครั้ง เมื่อกี้ก็นึกว่าเขียนไว้แล้วนะครับ พลิกไปพลิกมายังไม่ได้เขียน ไม่เป็นไรเนาะเอา ใบเก่านี้ก็ได้นะครับแทรกกันกับ วิ่งล่างนี่แหละครับ สิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งนะครับ หน่วยล่างสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด ร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขสี่ หน่วยท้ายครั้งที่สอง เลขหนึ่ง สูตรจะบวกห้า ผมคัดลอกตัวเลขมานะครับมีเก้ามีสอง ได้เลขเก้า ได้เลขสอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หกบวกหกได้สิบสองนะครับ แล้วก็บวกเลขเจ็ด บวกเลขสอง บวกเลขสี่นะครับ บวกเลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกเลขห้าคงที่ เก้าบวกสองก็ได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกสิบสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่ สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่ง สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกอีกห้านะครับ สี่สิบ สี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ตัวแรกสูตร บวกหนึ่ง สูตรบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า ดังนั้นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรใหม่ ได้สี่ กับห้า นะครับงวดที่จะถึงนี้ จะออกแต้มไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็รอดูในวันที่สิบหกนะครับ กรกฎาคมเราถึงจะรู้คำตอบนะครับ ว่าสี่กับห้า มันจะออกแต้มไหนระหว่างสี่กับห้านะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ยากเนาะแล้วแต่ใครจะจับ นี่ถ้าใครจะเอาสูตรวิ่งล่างตัวเดียวที่ลงให้นะครับ เมื่อเมื่อสักครู่ที่ลงให้วิ่งล่างตัวเดียวได้เลขห้าใช่ไหมครับ ก็เอาห้ามาจับแต้มรวมก็ได้นะครับ นี่นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่ที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมามันเหลือแค่สูตรนี้ที่เข้า ก็คำนวณแล้วได้เลขห้านะครับนี่ก็คือสูตรนี้ ได้เลขห้า ก็เอาห้า มาจับกับสี่ห้า นี่หรือจะมาจับฝั่งนี้ ห้าอะไรได้สี่ ก็ห้าเก้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ ห้าบวกอะไรได้ ห้าก็นับแต้มเพิ่มไปเลยหกเก้า อันนี้เป็นห้า ถ้าห้ามานะครับ ห้าศูนย์อันนี้นะ ห้าศูนย์นะครับห้าอะไรได้ห้าก็ห้าบวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับผมโทษที นี่ ได้ห้าเก้ากับห้าศูนย์ถ้าเลขห้ามานะครับแต่นะครับ แต่ถ้าจะเอาเลข วิ่งล่างชนสองสูตรตัวนี้ ที่ชนเลขเก้าใช่ไหมอันนี้สูตรนี้ชนเลขเก้านี่เก้าตัวเดียวที่ชนกัน ถ้าเก้า ถ้าเก้ามานะครับ ถ้าเก้ามาล่าง ก็เอามาจับคู่กับสี่ห้านะครับแต้มรวม แต้มรวมสองตัวล่าง ได้สี่กับห้า ก็จะได้เก้าอะไร เก้าอะไรได้สี่ห้าก็ได้เก้าห้านะครับเก้าสี่ เก้าห้า เก้าห้าจะได้แต้มสี่ แล้วก็เก้าหก เก้าหกจะได้แต้มห้า ก็จะมีตัวเลขอยู่ หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่ สี่คู่นะครับ แล้วแต่ใครชอบเลขไหนถ้าใครชอบเลขห้า ก็จะได้ห้าเก้า ห้าศูนย์ แต่ถ้าใครชอบเลขเก้าก็จะได้เก้าห้า เก้าหกนะครับ ตัวที่ตรงกันก็จะมีตัวนี้แหละที่ตรงกันใช่ไหมครับ ระหว่างเก้าห้ากับห้าเก้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่ตรงกัน ผมก็เลยฟันไว้เม็ดเดียว <laughs> ฟันไว้เม็ดเดียว ห้าเก้านะครับฟันไว้เม็ดเดียวที่เลขห้าเก้านะครับ ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะครับต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้นะอันนี้ผมฟันเอาไว้นะครับ น่าจะเป็นเลขที่ขายดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับสูตรไหนจะเข้าก็ไม่มีใครทราบนะครับอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลยชอบสูตรไหน เลือกเอานะครับสูตรนี้ผมว่ามันมันเข้าท่านะครับมีตัวเลขแค่สองตัวเท่านั้นที่เป็นแต้มรวมเนาะหลักสิบหลักหน่วยบวกกันจะต้องได้สี่กับห้า ถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับถ้าไม่หลุดซะก่อน ก่อนจะถึงวันที่สลากออกก็อาจจะมีอีกหลายสูตรตามลงมานะครับสูตรแต้มรวมสองตัวล่างไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับมีอีกเป็นร้อยๆสูตรนะครับ ก็ต้องรอดูจนถึงวันโค้งสุดท้ายหน่อยเลยครับ หรือจะจะรอดูชุดสรุปอีกทีก็ได้นะครับ อันนี้ผมฟันธงไว้ก่อนเฉยๆเผื่อบางเผื่อบางท่าน อยากจะได้เอาไปไว้ซื้อสลากไว้ก่อนนะครับถ้าไปซื้อใกล้ๆวันสลากวันที่สิบหกเนี่ยเลขพวกนี้มันจะ หาไม่ค่อยได้นะครับ ใครก็อยากจะถูกนะครับผมใครก็อยากจะถูก เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ